โอ้ยลุงเว้าพื้นไร่พื้นนาเนาะปีนี้เนาะ
เออ
โอ้ข่อยละอิจฉาน้ำนาเจ้าได้เดี๋ยวนี้อิจฉานาเจ้าได้เดี๋ยวนี้
อิจฉาหยัง
อิจฉาตัวบ่เท่ากับ แบ่งให้แบ่งหน้าให้ให้เจ้าได้หน้าลงกว่าเนาะของข่อยได้ หน้าโคกสีกระต่าย
ธรรมดาแล้วลูกเขยผู้ใหญ่เนาะ
โอ้ยข่อยตัวลูกเขยหลายตัวแห่งสิเป็นตาได้
ก่อนอยู่ก่อนหน้าโคก
โอ
เอาเนี่ย้เอาซะก่อน
ย บ่เข้าท่า
อืม
บ่เข้าท่าเลยพ่อเฒ่านี่ปั่นบ่ซ้อกันเลย
เอากินยอมใจซะก่อน จอมเก่งบ่เมียเจ้า
โอ้ยในเมียก็จมจริง แต่พ่อเฒ่านี่ อันนั้น อันนี้ที่แม่ลุงยันมันเบิดบ่เดี๋ยวนี้
อย่ามันเปิดเนาะ
นี่มันทันได้ถึงนี่ เอาน้ำน้ำน้ำ น้ำบ่ต้องบ่
เอาอยู่
คอแข็งบ่เจ้า
เอาอยู่เอาอยู่ผม เอาอีกโบกนึง
อ๋อที่โธ่สามล้อสึกเลขถึงตัวนี้
ว้า กินแล้วจังสิก็คันมีแนวแก้มก็สิเข้าท่าอยู่เดะเนาะมันละเป็นจั่งใดเป็นจ่อยลอยจั่งใดบ่บ่มีกับแก้มแหม
เออแม่นอยู่ เออ
มัน
ว่าข้าจันข่อยเจ้าข่อยสิเห็นปลาขอนอยู่ให้กุกเสียอยู่ข่อยสิไปเอาปลาขอนเจ้าไปดังไฟทาข่อยเด้อ
เออเออเอาโอเคโอเคเอาตามนั้นล่ะเนาะ
ดังไฟทาข่อย เออโอเค
แล้วข้อยสิไปดังไฟ
เออโอ้ยมันกินซื่อๆกับพวกเขาท่าคือว่าน่ะเอาปลาขอนมาเป็นกับแกล้มเฮา
โอ้ยผู้ไปเอาปลามันสิเป็นจั่งใดเนาะมันสิได้กินบ่เนาะปลานี่เนาะคนแฮ่งไปอยู่กรุงเทพโดนแฮ่งสะงะสะงาอยู่รู้จักปลาขอนบ่เนาะ ดังไฟไปท่าก่อน ฮะ โอ้ยได้การเลยบาดนี้ ตีปลากินแซ่บๆคือสิเข้าท่าวะ นะ ไปเนาะกูไปหาปลาเนาะ โอ้คือส่งสิมันเนาะบัดเนาะผู้ไปเอาปลาก่อนบัดนี้ คืออันศอกที่เข่งๆเนี่ยเบิ่งไปเบิ่งมาบัดคือสิยันๆโปงเลงโปงเลงมันสิได้กินบ่เนาะปลาบัดนี้เนาะ โอ้คือส่งสิมันเนาะเอา
เอาเบิ่งเอา
ได้เบิ่งกันน่ะปลา ได้หลายบ่ล่ะ
เบิ่งเอา
ห้วย พี่เป่าตัวนี้ โอ้ย
มันบ่มีปลาคอน
คือบ่มีปลาคอนละบาดนี้
เขามาลักเอาเบิดเหรอเขาลักเอาก่อนบ่ได้เลยเฮาบ่ได้กินเลยเฮามื้อนี้
โอ้
เห็นแต่ห้อยแตกเอ้เล่อยู่
ย แล้วบ่ได้กินหยังเลยบาดนี้
บ่ได้เลียเฮา
สิกินหยังละบาดไปต้มไข่ซะแล้วแนวนี้คันบ่มีแนวกินแล้วโอ้ย
โอ้
ลุบละบาด
บ่ได้กินจ้อย
อือ